ให้
เพิ่นส่งมาให้เท่านั้นล่ะเลขเบิลเพิ่นว่าเพิ่นมักแรง
เข้าบ่อยไหมเจ๊นง
โอ๊ย เพิ่นแนวเพิ่นมักซื้อเลขเนาะเพิ่นก็เที่ยวถูกอยู่บ่เซา
อืม
ครับ
จ้า
อีกเด้สวัสดีเจ๊นงจ้า
อา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ว่าเลขลับอัน อิหยังเกาะ
รับอะไรนะเจ๊นง
เลขลับ มุกดาหาร
มันมาจากไหนที่มาที่ไปเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อ๋อ ที่มาที่ไปน่ะ เขาทางพู้นเขาก็ซื้อเลขเนาะ
ครับ
ซื้อเลขอยู่เป็นประจำอยู่
อืม
บัดนี้เพิ่นก็คิดจั่งใดบุ เพิ่นก็โทรมาบอกซุงวดนั่นล่ะแต่ว่างวดว่างหั้นนี่
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าให้ห้าสองน่ะ ห้า
อืม
อืม
สองสองห้าหางเดียว
ครับ
อืม
แต่ว่านงนั้นมักเลขเจ้าของหลายก็เลยบ่ได้เอานำเพิ่น เพิ่นนั้นได้สองแสน
โอ้
ตัวละ
โอ้สองแสนนี่บ่แม่นเจ๊นงถูก เพิ่นถูก
บ่แม่นเพิ่นถูก
เพื่อนถูก
เจ้าของน่ะเสียดาย
ผู้
เจ้าของบ่ได้นำเพิ่น
เจ้าของบ่ซื้อ
แม่นบ่ซื้อ
เป็นพี่สาวเหรอครับหรือว่า
จ้า เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแบบเป็นเครือญาติกันนี่ล่ะ รู้จักกันจั่งซี้นะ
เขาส่งมาให้
จ้า
จ้า
เพิ่นให้สองแสน เพิ่นถูกสองแสนบ่แม่นเจ๊นงถูก
แม่น จ้า
เจ๊นงหั้นบ่เสี่ยวหรือบ่เอา
บ่เชื่อเลยบ่เอา ก็คือเพิ่นให้มาน่ะโตเดียวโคโลเลยเดะ
อืม
สองแสนเนาะเพิ่นได้น่ะ
อืม
ป๊
ครับ
คือมื้อนี้
าด
เอฟ ซี ว่าให้มาย้ำเลขกันของผู้ใดก็พี่สาวบ่ญาติบ่
จ้า
ที่อยู่มุกดาหารบ่เลขลับมุกดาหารบ่เขาเอิ้นฉายาเพิ่นเออ
แม่นมื้อนี้เพิ่นให้มาสามตัว
โอ้มีสามตัวนำงวด
แม่นว่างหั้นนี่เพิ่นให้มา อั่น แปดแปดเก้าเก้าเนาะ
อืม
เพิ่นว่าให้เบิลมา แต่ว่าไปอวยหัวขึ้นหัวลงเป็นหกหกจั่งซี้เอาก็ได้เนาะค่ะ
อืม
เพิ่นบอกนงน่ะ เพิ่นว่าซื้อโลดตัวละพันน่ะ เพิ่นว่าคันเจ้ามีเงินน่ะ
โอ
อื้ ม
เออ ซื้อโลดตัวละพันเพิ่นว่า
อืม
แข็งแข็งเลย
แค้นแค้นโลด
คือถ้าบ่มาเบิ้ลนี่สิเป็นแปดสองจั่งซี้ได้บ่แปดแปด
จ้า จับจั่งซั้นก็ได้ แปดสองตัว
อืม
แปดสองตัว
ส่วนมากจะออกมาแบบนี้เนาะ
เป็นแปดสองเก้าสองจั่งซี้ก็ได้ เป็นตัวกันก็ได้จ้า
อืม
เป็นตัวกัน
เพื่อนเพื่อนส่งมาให้
เพิ่นส่งมาให้เท่านั้นล่ะ เลขเบิลเพิ่นว่าเพิ่นมักแรง
เข้าบ่อยไหมเจ๊นง
โอ๊ย เพิ่นแนวเพิ่นมักซื้อเลขเนาะเพิ่นก็เที่ยวถูกอยู่บ่เซา
อืม
ครับ
จ้า
อืม
นั่นล่ะ
เป็นคล้ายๆว่าเป็นคนรู้จักกันอย่างนี้เขาส่งมาให้เนาะ
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
เพิ่นนั่นส่งมาให้
คือถ้าเบิ้ลบ่ออกเนาะเก้าเก้าเป็นเก้าสองสิบ่เจ๊นง
จ้า เป็นเก้าสองเป็นแปดสองซั้นล่ะ
อืม ส่วนมากเขาจะซื้อกันแบบนี้
จ้า ให้มาแปดแปดแล้วก็มื้อนี้เพิ่นเลยว่า เพิ่นมักเบิลมักติดหกติดเก้าติดแปดจั่งซี้นะ
อืม คือซื้อให้มันเป็นว่าซั่นเถาะเก้าเก้าคันเบิ้ลบ่มาก็อาจสิเป็นเก้าสองแปดแปดถ้าเบิ้ลบ่มาก็สิเป็นแปดสองแปดสองเที่ยจั่งซี้เนาะ
จ้า แปดสองเทื่อ
ก็บ่แน่เดะ บางเทื่อก็สิออกจั่งซั้นเนาะ
จ้า
เฮ็ดเป็นเราบัดยามเรา
เอาแล้ว
อั่นอยากซื้อ
แล้วทีนี้เลขของของของที่ว่าที่เขาส่งมาเนี่ยมันเป็นเลขสูตรหรือว่าเขาส่งมาอีกทีหรือว่ายังไงครับ
เพิ่นน่ะไปได้มาจากแหล่ง แหล่งลับอีกของเพิ่นหั้นล่ะ
อ๋อครับ
จ้า เพิ่นก็สิมีครูบาอาจารย์ของเพิ่นนั่นนะ
อืม
อืม แต่ว่าเป็น ห่าลางเทื่อก็สิเป็นเลขมักเพิ่น ห่าลางเทื่อเพิ่นก็ไปได้มาจั่งซี้แหม เพิ่นมาบอกน่ะ
ครับเขาก็ส่งมาให้เจ๊นง
จ้า แต่ว่าห่าลางงวดมันบ่ มันบ่ได้ว่าสิมีแค่คู่เดียวเม็ดเดียวจั่งซี้เดะ
อืม
บางเทื่อก็หลายตัวอยู่ แต่ว่างวดว่างหั้นน่ะเพิ่นให้มาห้าสอง
อ๋อ
เจ้าของนั้นบ่มักว่ามันบ่งาม
ครับ
ก็เลยบ่ได้ซื้อนำเพิ่น
อืม
จ้า
แล้ว
ว่าเลขบ่งาม
แล้วเป็นไงงวดนี้ขออนุญาตถามความฝันเจ๊นงเป็นไงบ้างครับมีฝันไหม
งวดนี้ งวดนี้ฝันคือจั่งเว้าไปคลิปนั้นเนาะจ้า
ครับ
ฝันต่องวดเลยน่ะ ฝันเห็นคนเลี้ยงช้างนั่นล่ะ รถหกล้อเขาเจ้าแก่ช้างมาแล้วยางมันรั่ว
ครับ
ยางมันรั่วบัดนี้รถหกล้อน่ะประมาณสามคันสี่คันล่ะจอดขวางถนนไว้เลย เพราะว่ารถเพิ่นไปบ่ได้ ลงรถว่า
อืม
โอ๊ย รถอิหยังคือมาน่ะ ที่แรกว่าแม่นรถแก่ดิน
ครับ
มันคือรถแก่ดินเดะในความฝันน่ะ มันก็ว่าแม่นรถแก่ดิน บัดทีนี้พอ อั่น ขี่มาเพิ่นว่าเพิ่นแก่ช้างมาว่าซั้นหากินอ้อยกินหยังตามหมู่บ้านเพิ่นว่า
อืม ครับ
บัดนี้ เอ้า คันหมู่เจ้าไปบ่ได้เพิ่นร้องบอกนงน่ะ คันหมู่เจ้าไปบ่ได้น่ะ หมู่เจ้าไปทางข้างเด้อ ผม อั่น รถยางรั่วท่ารถมาลากเอาอยู่ นงน่ะจำทะเบียนบ่ค่อยได้ จำได้คันเดียวเจ็ดแปดเก้า ทะเบียนรถคันหกล้อน่ะ
ในฝันนะนะ
จ้า ในฝันน่ะ
ครับ
นงเลยไปถามเพิ่น เพิ่นโลดจูงช้างมานั่น อั่น ควาญช้างผู้นั้นน่ะ นงก็เลยว่า เอ้า คันเจ้า อั่น ช้าง ช้างเจ้ายังบ่ทันได้กินอ้อยแม่นบ่ นงว่าจั่งซี้ คันยังบ่ทันกินอ้อยน่ะ ให้ข้อยถามอย่างหนึ่งแหน่ได้บ่ นงว่าจั่งซี้ เอ้า ข้อยสิให้เจ้าเลยซาวบาท คันเจ้าบอกข้อย นงว่าจั่งซี้
ครับ
บัดนี้
อ๋อ
อั่น ปู่จันทร์เลยว่าให้เพิ่นหยังซาวบาท ให้เพิ่นสี่สิบโลด เลาว่าจั่งซี้นะ
อืม
นงเลยว่า เอ้า คันให้ข้อยถามเจ้าแหน่ เลขมื้อแลงนี่สิออกตัวใด นงว่าน่ะ เลาเลยว่าหนึ่งสี่กับเก้าศูนย์ เลาว่าน่ะ เออ บัดนี้ต่องวด ต่องวดน่ะนงได้หนึ่งสี่กับเก้าศูนย์นี่ล่ะ เขาบอกเป็นตัวเลย แต่ว่ามันสิออกหรือมันสิบ่ออกก็ยังบ่รู้
ครับ
แต่ว่าเขาให้มาเป็นตัว แล้วก็เป็นเลข อั่น ทะเบียนรถ รถหกล้อนั่นเจ็ดแปดเก้า นงจำได้คันเดียว มันหลายคันแหม มันจำบ่เบิด จ้า นั่นล่ะ อันนี้คือฝันต่องวด
อันนี้ฝันของเจ๊นง
แม่นจ้ะ
ใช่ไหมครับก็คือเลขลับก็คือต่างหากเราเจ๊นง
เลขลับก็ต่างหาก แต่ว่ามันมาตรงกันอิหยังติ
อืม
<coughs> เจ็ดแปดเก้ามันติดแปดติดเก้าคือกันแหม คันผู้ใดอยากไปวิ่งแปดวิ่งเก้าก็ได้
ครับ
จ้า แปดกับเก้าแหล้ว นงมักแรงกับเบิล นงก็มักนำเพิ่นอยู่งวดนี้
ครับ
ก็เลยว่าสิลองตามนำเพิ่นบ่ เพิ่นได้มาตั้งสองแสนงวดนี้สิลองตามเบิ่ง
ครับ
จ้า
บัดนี้เจ๊นงฝันเห็นช้างจักตัวฮึ
ช้างน่ะเขาเจ้า อั่น เอามาเต็มคันรถพู้นเดะเอื้อย แต่ว่าเห็นคนจูงมาน่ะสามตัว
อืม
ช้างน่ะเขาตีเป็นตัวใดนงก็บ่รู้คือกันเนาะ
เก้าหั้นแหล้ว
บ่
อืม
อืม
ช้างเป็นเก้า
เขาแก่ เขาแก่มาก บัดนี้เขาเลยขนลงขนลง
ตีเบิ่งเนาะความฝัน ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นเลขลับมุกดาหารเนาะ
จ้า
อ่า ที่เพิ่นส่งมามันสิตรงเจ๊นงบ่เนาะค่ะ
อั่น เพิ่นส่งมาเน้นเน้นน่ะคือเก้าเก้าแปดแปดแล้วก็หกเก้าหกเท่านั้นล่ะ
อืม
จ้า ตัวอื่นก็สิเป็นตัวรอง
ที่เพิ่นถือกันสองแสนเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นว่าคันอีหล่ามีเงินเอาโลดตัวละพันนั่น
ดูในวงกลม
เล่นโลดเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นมักแรง
อืม
เพิ่นมักแรง
ดูในวงกลมก็ได้เนาะเจนเนาะ
จ้า เพิ่นว่าเลขมันบ่ได้กลับตั่วเดี๋ยวนี้น่ะว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับ
นงเลยว่าเอ้าสิมาเบิลอีกอยู่บ่ ว่างหั้นมันก็มาแล้วแปดแปดมันสิมาอีกอยู่บ่เบิล
ส่วนมากจะมาบนหรือล่าง
โอ้บ่แน่เดะ
ฮ้วย
สถิติของท่าน
สถิตินั่นได้ทั้งบนทั้งล่างจ้ะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
จ้า
บ่แน่เดะ
เราขอดูหน่อยฮะ
อันนี้คือเลขเพิ่นส่งมา
อันนี้เป็นเลขลับมุกดาหารเนาะค่ะ
ค่ะ เพิ่นส่งมา
เพิ่นส่งมาให้
โค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
จ้า พี่สาวเลาส่งมาให้
อืม
โค้งสุดท้ายบ่มีเปลี่ยนจ้ะ
มี อืม แต่ก็มีเก้า คือสิคล้ายคล้ายความฝันเจ๊นงฝันเห็นช้างเนาะ
จ้า ตัวเน้นนั้นในวงกลมหั้นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นส่งมาให้ ลองเบิ่งดูมาฮอดเราสิเป็นจั่งใด
มันทางนี้นิดนึง
สองแสนสิได้จักห้าแสนบ่เอื้อย
<laughs>
<laughs> จักห้าแสนเนาะ
อันนี้เป็นเลขลับนะครับ ที่เขาส่งมาให้
เอาครึ่งล้านก็พอละงวดนี้
ส่วนเลขฝันเจ๊นงสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ ลงไว้อยู่นะครับ
จ้า ค่ะ
สี่ศูนย์อะไรนะ
สี่ศูนย์กับหนึ่งเก้า
สี่ศูนย์กับหนึ่งเก้า
ค่ะ
สามตัวก็เจ็ดแปดเก้า
จ้า
อืม
เจ็ดแปดเก้า
ครับ อันนี้เป็นเลขลับนะครับมุกดาหาร
อันนี้เลขลับมุกดาหารเนาะค่ะ
ครับ เป็นแนวทางเนาะเจ๊นงเนาะเขาส่งมาให้เนาะ
จ้า งวดนี้เอาครึ่งล้านเนาะเสี่ย
โอ้
อืม
สาธุ
ครับเราก็เป็นแนวทางนะครับ
มันบ่ได้กลับแหม
มันบ่ได้กลับเบิ้นเนาะ
อืม มันเบิล
เลขเบิ้นเพิ่นมั่นใจเลขเบิ้น
อืมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
จ้า
มาขอเบิ่งใกล้ใกล้แหน่บัดนี้